สวัสดีค่ะ ดรุณีช้างแดงค่ะ วันนี้พาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมาดูสระน้ำนะคะ ถามว่าสระน้ำนี้น่าสนใจอย่างไรนะคะสระน้ำก็เหมือนสระน้ำธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่ที่น่าสนใจ นี่เลยค่ะ ทางเจ้าของสวนน่ะจับอิฐบล็อกไว้ รอบๆอาณาบริเวณของสระน้ำนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามีการจับอิฐบล็อกสระนี้ค่อนข้างกว้างนะคะ เนี่ยนะคะ จับรอบเลยเนาะกำลังฉาบอยู่นะคะ แต่ว่ายังฉาบไม่เสร็จนะคะ ช้างแดงก็เลย <laughs> ถือโอกาส นำไอเดียนี้นี่ไอเดียดีๆนี้มานำเสนอนะคะ ออขอบสระกว้างนะคะ เนี่ยนะคะ กว่าจะรอบมามีกิ่งทุเรียนหักด้วยเนาะเนื่องจากฝนฟ้าลมแรงนะคะในช่วงนี้ นี่นะคะ เออทางเจ้าของสวนก็มีไอเดียที่ดีมากนะคะ เพราะว่าปกติแถวนี้บริเวณนี้นะคะเออจากซอยศรีจันทร์ตรงนู้นเนาะที่มีแยกตรงโค้งนะคะ ซอยนี้เมื่อปีที่ผ่านมาน้ำท่วมค่อนข้างสูงนะคะ ค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็เออก็เลยเกิดแนวคิดเพราะว่าเวลาที่น้ำท่วมมักจะมาพร้อมด้วยน้ำกับเลนนะคะ หรือว่าเออเป็นน้ำขุ่นน้ำ มี เลนปนเนาะเพราะบางช่วงบางทีก็มีดินสไลด์ดินลงนะคะทำให้เอ่อ ทำให้มีเอ่อเลนนะคะลงในสระน้ำเนาะเจ้าของสวนนี้ก็เลยมีความคิดว่าถ้าเขาจับอิฐฉาบไว้อย่างเงี้ยเลนที่อื่นก็จะไม่มาลงที่สระน้ำนี้นะคะ เพราะว่าการให้น้ำทุเรียนอ่า ก็เนาะค่อนข้างที่จะเป็นน้ำที่น้ำสะอาดนะคะ ที่เราจะนำไปปล่อยกับสวนทุเรียน ส่วนนี้ก็ต้นเก่าๆก็เริ่มตายไปนะคะ แต่เจ้าของบ้านเริ่มที่จะเจ้าของสวนเนาะเริ่มที่จะปลูกแซมขึ้นมานะคะ บ้านหลังใหญ่นะคะ หลังนี้ถ้าไปถ่ายใกล้ๆบ้านสวยมากเลย เราก็มาแอบถ่ายสระน้ำโดยไม่ได้บอกเจ้าของนะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือแปลงเดิมนะคะ ที่ช่างแดงเคยมาถ่ายเนาะการลงทุนทำทุเรียนไม่ง่ายนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็ ยังไม่ได้วางต้นทุเรียนนะคะ มีแต่สปริงเกอร์เนาะเพราะว่าเขาจะรอให้ ร้อยดินเขาเรียกว่าร้อยดินเซ็ตตัวก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าปลูกทุเรียนลงไปช่วงนี้ดินอาจจะยุบลงไปอีกเพราะเป็นดิน ดินกองดินถมนะคะขอรอยดินแน่นก่อนนั่นเองนะคะแล้วค่อย ดำเนินการเพาะปลูกนะคะ แดงจะพาเดินดูรอบๆสระเนาะ <laughs> มาชมบรรยากาศหลังฝนตกนะคะเอ่อวันนี้ฝนตกค่อนข้างจะทั้งวันนะคะ บางช่วงบางตอนมีฟ้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ ดูแลสุขภาพ <laughs> หลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าฝนตกเนี่ยเทือกเขาสบับของเรา ยังไงก็มีความสวยงามนะคะ เอ่อเราจะเลาะไปริมๆนะคะ ดูนะคะเนี่ยการลงทุนไม่น้อยนะคะ ทุกๆอย่างขึ้นอยู่กับการลงทุนเนาะ คนไหนทุนหนาก็ค่อนข้างที่จะรอด อันนี้เขาก็จะมี รูระบายน้ำออกนะคะซึ่งเป็น ถ้าน้ำล้นน้ำล้นสปริงเวย์เนาะก็จะล้นออกมานี่นะคะ เอ่อเป็นการระบายน้ำนะคะ เพราะว่า <laughs> ถ้าจับเอาไว้อย่างนี้นะเวลาหน้าน้ำน้ำอาจจะขึ้นถึงข้างบนนะคะเอ่อเราจะชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นโครงการของอบต.นะคะถนนคอนกรีตนะคะ แถวบริเวณนี้ก็จับแล้วนะคะ เสียงนกกระแตแต้แวดดังแว่วมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเจ้าของสวนนะคะ เห็นไหมคะตัวนก ตรงนี้ก็เป็นทางสัญจรนะคะ ทุ <laughs> เรียนยังตัดไม่หมดด้วยเนาะ <laughs> เจ้านกกระโปดกำลังจะเดินข้ามถนน กระแตแต้แวดร้องวินวนอยู่ <laughs> บินวนอยู่ข้างบนนะคะ นี่นะคะสระน้ำบริเวณสระน้ำทั้งหมด เอ่อ ช่วงนี้มอเตอร์เนาะเอ่อเราจะเห็นว่ามอเตอร์นั้น มอเตอร์ที่จะให้น้ำสวนนะคะ เขาจะต้อง ทำแพลงไปในสระแบบนี้นะคะนี่เป็นบ้านมอเตอร์นะ เอ่อ คือถ้าเราโดดจากข้างบนมาเนี่ย น้ำ คือมอเตอร์จะไม่แรงพอเนาะสำหรับการไปปล่อยในสวนนะคะเจ้าสวนจึงจำเป็นต้องมีแพนะคะทำแพไว้เพื่อเอ่อการดูดนั้นจะ ใช้แรงมอเตอร์พอสมควรนะคะเพื่อให้น้ำข้างบนนั้นแรงว้าวต้นมังคุดก็ตัดยอดนะคะมีลูกสุกด้วยเนาะ <laughs> เราก็ตาดีจังนะ ไปเห็นลูกสุกของเขานะ ก็พาเดินกลับนะคะแล้วบ้านหลังใหญ่นี่มีสุนัขค่อนข้างที่จะดุนะคะก็เลยไม่กล้าเข้าไปใกล้มากเนาะเดี๋ยวจะเกิดอันตรายนะคะ ชมบรรยากาศโล่งๆกันด้วยเนาะ <laughs> จะ เอ่อ อุ๊ยกล้วยงามจัง <laughs> ขอสักนิดเถอะ เมื่อกี้ไม่ได้เห็นนะคะเพราะว่ากลัวตัวเองนั้นจะเดินสะดุดเดินล้มนะคะ ว้าว <laughs> กล้วยนะคะเรื่องของกล้วยกล้วยโอ้โหสวยงามนะ ฝากคลิปดรุณีช้างแดงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ